สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาพบกับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ เป็นวันแรกนะครับของปีเลยนะครับในคลิปครั้งที่น่าจะเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับนะก่อนที่พวกเราจะมาเจอกันที่โรงเรียนนะครับ เอ่อก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับการเปิดนะครับทีนี้วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องนะครับประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับคุณครูก็สอนไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะเปลี่ยนแปลงการปกครองเนาะจากสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับเปลี่ยนเป็น ประชาธิปไตยไปแล้วนะครับของครั้งที่แล้วครั้งนี้ต่อกันเลยเป็นเนื้อหาที่มันต่อกันนะครับเป็นเนื้อหาสุดท้ายในหน่วยที่สามนะครับเรื่องเกี่ยวกับผลงานนะครับแล้วก็ประวัติของคนสำคัญวันนี้เอาแค่ท่านเดียวเลยนะครับจะเป็นใครเราไปดูกันนะครับ PowerPoint นะ อืม PowerPoint อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ นักเรียนเห็น PowerPoint ไหมครับ
เห็นครับ
อืมทำไมคุณทีไม่เห็นนะ เคยเห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นแล้ว
โอเค โอเค เต็มหน้าจอไหมลูก
เห็นครับ
ที่คอนบุรีเต็มหน้าจอไหมไม่เต็มเนาะ
ยังมันยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม
เดี๋ยวเราพี่ปรับให้เต็มก่อนนะครับอ่ะเต็มไหมยัง
เต็มแล้วครับ
อ่าเต็มแล้วนะครับทีนี้อ่ะไปเลยนะไปเลยนะครับเพราะไม่เสียเวลาเพราะว่าเราคุยกันนอก นอกบันทึกนานแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่พอนะครับประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับนะมีบุคคลที่ทำความดีให้กับบ้านเมืองหลายท่าน อ่าแต่ในที่นี้จะยกตัวอย่างบุคคลสำคัญที่ทำความดีให้กับบ้านเมืองดังนี้ก่อนเลยองค์แรกเลย ไม่ใช่องค์แรกคนแรกเลยนะคนแรกเลย นะก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตั้งแต่พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าจนถึงพศสองพันสามร้อยห้าสิบสองปีนะฮะไม่ใช่พศสองพันสามร้อยห้าสิบสองกี่ปีบวกลบกันเอง เอายี่สิบห้ามาลบกับห้าสิบสองเท่ากับ เร็ว ยี่สิบเท่าไหร่ เอาตกคณิตศาสตร์เป็นแถวเลย ยี่สิบเจ็ดเปล่า ใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เอออ่ะ ไปแล้วเอาองค์แรกเลยองค์นี้องค์เดียวแล้วก็จบนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียนในชั่วโมงต่อไปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโอเคอ่านไวไปไหมเนี่ย ถ้าอ่านไวไปบอกนะมีพระนามเดิมว่าทองด้วง ทองด้วงเลย นะแล้วท่านเรียกว่าท่านทองด้วงนะ ทองด้วงเนี่ยนะครับเป็นทหารเอกเหมือนกันนะในสมัยของพระเจ้าตากสินนะครับขึ้นมาสวามิภักดิ์ให้กับพระเจ้าตากสิน หลังจากนั้นเราก็ไปอ่านประวัติมันเองนะครับบางทีพูดมากไม่ได้นะครับนะมันมัน เขาเรียกว่าอะไร
มันมันมีความลับอะไรบางอย่างครู
<laughs> เดี๋ยวจะมันจะไม่ดีกับเราเนาะนะครับเป็นพระราชโอรสในหลวงพินิจสอนหรือนายทองดีนั่นนะฮะนะครับกับท่านหยกนะก็คือคือเสด็จแม่แหละนะครับก็คือท่านหยกนะ
ใช่
เสด็จพระราชสมภพเมื่อปีพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะในวัยเด็กพระองค์ได้ศึกษาวิชาการในสำนักวัด มหาธรายที่กรุงศรีอยุธยานะครับและได้ถวายตัวเป็นมหาเล็กในเจ้าฟ้าอุทุมพรกรมขุน พรพินิจนะครับจนกระทั่งได้อุปสมบทก็คือบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับที่วัดมหาธรายนะฮะเมื่อลาอุปสมบทแล้วจึงกลับเข้ารับราชการต่อมาได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเอกทัตก็คือ เอ่อกษัตริย์องค์สุดท้ายนะครับใน สุโขทัยนะครับก่อนที่เราจะตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าในครั้งที่สองนะครับนะให้เป็นหลวงหยก กระบัดนะฮะไปรับราชการที่ราชบุรีนะต่อนะครับนี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นั่งอย่างเงี้ยนะครับคือองค์แรกเลยนะครับท่านเป็นผสมกษัตริย์นะครับของกรุงรัตนโกสินทร์หลังจากที่ ต่อจากพระบาทสมเด็จ เอ่อท่านที่ต่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะนะครับนะก็มาองค์นี้องค์แรกแล้วแล้วก็ย้ายกรุงนะครับ อ่ะต่อนะครับทีนี้เรามาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนี้รัชกาลที่หนึ่งนะครับ ทรงรับราชการตั้งแต่สมัยอยุธยาและทรงมีบทบาทสำคัญในการทำสงครามเพื่อปก เพื่อป้องกันบ้านเมืองนะครับมาตั้งแต่สมัย ธนบุรีเห็นไหมเป็นทหารเอกของใคร
พระเจ้าตาก
ของพระเจ้าตากสินนะพระเจ้าตากสินนะภายหลังจากที่เสวยพระราชสมบัติแล้วพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีบทบาทเด่น ในด้านการทำสงครามเพื่อป้องกันบ้านเมืองสงครามครั้งที่สำคัญและเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุดต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดนะในสมัย ก่อนเลยนะในสมัยที่ก่อนที่จะ ถึงยุค รัตนโกสินทร์เนี่ยตั้งแต่อายุกรุงศรีอยุธยา ยกทัพโทษทีพม่ายกทัพมากรุงศรีอยุธยาเนี่ยยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าทัพนี้นะครับเราเรียกทัพนี้ว่าทัพสงคราม เก้าทัพนั่นเองนะฮะนั่นหมายความว่าพม่ายกทัพไม่กี่ไม่กี่ทัพลูกชื่อก็บอกอยู่แล้ว
เก้าครับ
อืมมาถึงเก้าเลยนะครับมาถึงเก้าทัพเลยนะ นะมาตอนเอ่อมาน่าจะเข้าแถวจังหวัดตากนะ สามเนาะแล้วก็กาญจนบุรีนะครับตรงเจดีย์สามองค์ก็อีกสามแล้วก็ทางภาคใต้นะไอ้ที่ แถว ละนองแถวเนี้ยนะครับก็เข้ามาอีกสามนะ โอเค ผ่านเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูสงครามเก้าทัพเธอก็ไปหาดูได้นะอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะเป็นเส้นทางหลักนะในการยกทัพมาของเอ่อพม่านะครับ จะยกมากี่ครั้งกี่หนก็ต้องผ่านจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ที่เดียวไม่ไปที่อื่นนะส่วนสงครามเก้าทัพเนี่ยโอ้โหกะว่าจะ เออพม่าเนี่ยกะว่าจะลบแผนที่ประเทศไทยออกจากแผนที่โลกเลย นะ คือจะยึดมันหมดเลยนะจึงยกทัพมาถึงเก้าทัพเลยแต่ด้วยพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะดักทางไว้หมดนะดักทางไว้หมดนะครับมีการตั้งอุกลอุบายอย่างที่ครูทีไม่รู้ครูทีเคยเล่าให้เธอฟังหรือยังนะ การตั้งค่ายอยู่ที่เชิงเขานะกระสุนหมด กระสุนหมดก็ตัดเอาอะไรมาใช้แทนกระสุน กระสุนลูกเหล็กหมด ก็ข้างหลังค่ายเป็นป่าใช่ไหม อ่าก็มีการตัดเป็นท่อนไม้ใส่กระบอกปืนใหญ่แทนเห็นไหมฮะ มีความฉลาดของทหารไทยเยอะนะมีการหลอกตาพม่านะมีการเอาเอาไพร่พลที่อยู่ในค่าย อ่าย่องออกไปที่นอกค่ายพร้อมกับปืนใหญ่หลายกระบอก แล้วก็ไปนอนกันนอกค่ายแต่เช้ามาเช้ามาก็มีการโห่ร้องตีกลองเป่าร้องนี่ดังไปทั่วกล้อง ธรณีเลยพม่ามันตั้งค่ายอยู่ด้านหน้าระยะไกลมันก็มีการดูกล้องสมัยนั้นก็จะมีกล้องการไกลส่งแหละ พม่าก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมทหารไทยเนี่ยนะครับ ถึงส่งกองกำลังเสริมเข้ามาอีกพร้อมกับปืนใหญ่แต่ที่ไหนได้เป็นยังไง หลงกลคนไทยไปซะละ ปืนใหญ่ก็กระบอกเดิมใช่ไหม ปืนใหญ่ก็ก็ปืนใหญ่ในค่ายเนี่ยแหละทหารก็ทหารในค่ายแหละทำอย่างนี้ประมาณสองสามครั้งนะฮะพม่ากลัวไหมล่ะ
ครับ
พม่าคิดว่า
กลัว
กลัว
ค่ายค่ายนี้มีหลายหมื่นคนแน่เปล่ามีประมาณพันกว่าคนเอง เห็นไหม หลอกตาจกเขาเรียกว่าจกตาพม่านะฮะเสียรู้พม่าเขาไม่กล้าตีนะก็มีการไปปล้นสะดมเอ่อเสบียงนะกองทัพก็ต้องเดินด้วยด้วยท้องใช่ไหมครับ พอกองทัพไม่มีอะไรจะลงท้องก็หมดเรี่ยวแรงในการรบพอ
ครับ
ทหารไทยเห็นว่าพม่าเริ่มเอ่อ เสียฝันและกำลังใจก็ตีเลยนะก็ตีเลยนะโอ้โห เธอรู้ไหมเขาบอกว่าในประวัติศาสตร์เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยคนไทยทหารไทยเราอะไล่ฆ่าพม่าเนี่ยตอนกลับประเทศเนี่ยเขาบอกตายรายทางเลยนะแม่น้ำมีเจ้าพระยาเนี่ยโอ้โหมันแดงเถือดเลยนะนะฮะ ตายกันแบบแล้วเป็น แล้วเขาบอกนะว่าทัพสงครามเก้าทัพเป็นครั้งสุดท้าย เป็นครั้งสุดท้ายนะเป็น the last เลยนะ the last นะฮะครั้งสุดท้ายเลยที่พม่ายกทัพมานะที่พม่ายกทัพมาหาเราหลังจากแพ้สงครามเก้าทัพแล้วนับตั้งแต่นั้นพม่าไม่เคยยกทัพมาอีกเลย เพราะเพราะว่าอะไรใครทราบมั่ง
เพราะว่ากลัว
ไม่ใช่โอ้โหกลัวใช่ไหมเพราะตอนนั้นเพราะช่วงนั้นนะพม่าก็ต้องฟื้นตัว กว่าจะที่จะฟื้นตัวก็ไปไปไปถึงสมัยของยุคของพวกล่าอาณานิคมมาแล้วก็พวกฝรั่งเศสแล้วก็พวก อังกฤษเนาะพม่าก็โดนโดนสงครามจากพวกยุโรปพวกฝรั่งเนี่ยมาทำไม มาลุกลานเหมือนกันก็เรียกว่าเวรกรรมตามทันเห็นปะ เคยมาลุกลานประเทศไทยเอาไว้ นะตัวเองก็โดนกะกรรมตามทันนะฮะกษัตริย์ก็ล่มสลายเลยนะระบบกษัตริย์ของพม่าล่มสลายพม่าไม่มีกษัตริย์นะแต่ประเทศไทยเรารอดนะครับ นี่ก็คืออ่ะภาพเมื่อกี้นี้ก็คือเห็นไหมฮะยกทัพมานะครับเป็น สงครามเก้าทัพนะฮะราชราชการพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นช่วงที่ต้องการ ต้องการต้องทำการป้องกันประเทศแล้วก็ฟื้นฟูบ้านเมืองไปในตัวด้วยนะฮะพระองค์ก็เลยส่งเสริมการค้านะทั้งภายในและการค้ากับต่างประเทศนะครับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็คือการสร้างความมั่นคงให้กับราชอาณาจักรไทยนั่นเองนะครับ อ่ะเนี่ยผ่านตรงนี้บ่อยมากกองทัพพม่าเนี่ยนะบริเวณเจดีย์ด่านสามองค์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นช่องทางเดินทัพที่เข้าโจมตีกรุงเทพมหานคร นะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งอ่าอ่าจะจะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือจะเป็นกรุงอโยธยากรุงศรีอยุธยาก็ผ่านตรงนี้นะฮะก็ผ่านตรงนี้ประจำอยู่แล้วนะครับอืม อ่ะ องค์นี้องค์ที่สองเนี่ยเอาแค่นี้พอ พอไหมพอนะ
ครับ
อ่าไม่ใช่พอแล้วคือหยุดนะเดี๋ยวจะจะมีคลิป อ่าไปไหนลูกเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะ พร้อมแล้วไปเลยนะไม่เสียเวลานะวิธีสอนไวนะครับ อ่ามาเร็วไปเร็วนะมาเร็วไปเร็ว อ่ะ เห็นหน้าจอไหมลูกเห็นเอ่ออนุสาวรีย์ไหม
เห็นครับ
เห็นค่ะ
เห็นนะน่าจะคุณทีน่าจะแชร์สเตอริโอแล้วแหละมันน่าจะได้ยินอยู่นะครับ อ่ะไปไป
ที่เราได้เห็นถึงพัฒนาการ
อ่ะได้ยินไหม
ได้ยินครับ
อ่ะได้ยินนะโอเคเปิดเลย
ของกรุงรัตนโกสินทร์ในด้านต่างๆครบถ้วนแล้ว
สิบหกนาทีเองนะครับ
ในวันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับบุคคลสำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เนื้อหาก็จะประมาณที่คุณคุณคุณทีบอกไปนะครับเด่นๆเลยท่านเลยก็คือสงครามเก้าทัพแหละ นะเมื่อก่อนช่องสามเนี่ยเอามาเป็นละครนะครับ
วันนี้เป็นวันเสาร์แม่สัญญากับพิมพ์ว่าจะพาพิมพ์ไปหาคุณยายที่ฝั่งธน
แม่คะ นี่อนุสาวรีย์อะไรคะ
นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจ้ะ
ที่คอนบุรีปิดไมค์ด้วยลูก
และตรงนี้ก็คือสะพานพุทธจ้ะ
อืม
ชื่อ
สะพานพุทธใครเคยไปบ้างสะพานพุทธ สะพานพุทธเป็นสะพานเหล็กนะครับนะถ้าใครเคยไปปากคลองตลาดอ่ะ นะปากคลองตลาดมีการเนี่ยแถวตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะฝั่งม้ากุทีที่กุทีแขว่งๆเห็นไหมปากคลองตลาดจะอยู่แถวนี้ที่เขาขายดอกไม้กันเยอะ นะใครเคยไปบ้างแถวใกล้กับพ่อครูรัตสำเพ็งเนี่ย อ่า
สะพานพุทธก็ต้องสร้างโดยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชใช่ไหมคะแม่ ไม่ใช่หรอกจ้ะสะพานพุทธสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเนื่องในโอกาสฉลองพระนครครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีและเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชผู้สถาปนากรุงเทพมหานครและเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีด้วยเหตุนี้พระองค์ท่านจึงถือเป็นบุคคลสำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ยังไงล่ะจ๊ะ
อ่ะ ครูทีบอกครูทีลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือพระนามเดิมท่านก็คือนายทองด้วง นะหรือเราเรียกอีกพระนามหนึ่งว่าพญาจักรีก็ใช่นะครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเอ่อพระเอ่อพระเจ้าตากสินนะครับนะ
คุณแม่พูดแบบนี้แล้วพิมพ์ชักอยากรู้พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านแล้วสิคะ คุณแม่ช่วยเล่าให้พิมพ์ฟังหน่อยนะคะ ได้สิจ๊ะ
รอสักครู่หนึ่งนะค่อนข้างอ่า YouTube อันนี้ค่อนข้างที่จะช้านะครับ
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีพระนามเดิมว่าทองด้วงประสูติในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า พระบิดามีพระนามเดิมว่าทองดีและพระมารดาชื่อหยก
รอสักครู่หนึ่งนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะช้านะครับ คลิกช้ามากเลยนะ
หลังจากนั้นก็ทรงเข้ารับราชการในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรแห่งอาณาจักรอยุธยา เรื่อยมาจนถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืมเห็นไหมฮะถวายตัวให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะ ช้าเนาะ คลิกช้าหรือไงเนี่ยไอ้คนเนี้ย
หลังจากเสด็จกลับจากราชการทัพที่เมืองเขมรเพื่อมาปราบการจราจลที่กรุงธนบุรีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงรับอัญเชิญจากข้าราชการและราษฎรให้ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อย ยี่สิบห้า ปัจจุบันได้ถือเอาวันนี้เป็นวันที่ระลึกจักรีวงศ์
อืมหกเมษายนก็คือวันจักรีที่เราหยุดกันนะ เราก็ไม่ได้หยุดอยู่แล้วเพราะมันเป็นช่วงที่มันปิดเทอมถูกปะ
ภารกิจประการแรกเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์คือตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกรุงธนบุรีขนานนามว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์เพราะมีชัยภูมิที่ดีกว่า กล่าวคือใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองธรรมชาติทางทิศตะวันตกและทิศใต้ได้
อ่ะก็คือคุณทีเสริมนิดนึงนะ เอ่อเมืองกรุงธนบุรีเนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตัด ตัดเข้าผ่านตรงกลางเขาเรียกว่าเมืองอกแตก นะฉะนั้นฉะนั้นเอ่อการที่มีแม่น้ำตัดเข้ามาตัวเป็นตัวเมืองเนี่ย มันอันตรายไง มันอันตรายที่ศัตรูสามารถที่จะเข้ามาทางน้ำได้ง่ายฉะนั้นเอ่อพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าเอ่อเอ่อ พระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยท่านก็เลยย้ายเมืองมาจากกรุงธนก็เป็นกรุงรัตนโกสินทร์โดยเอาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละเป็นคูเมืองล้อมรอบเมืองไปนะก็คล้ายๆกับ เมืองกรุงศรีอยุธยาถูกปะ เออนะครับอ่ะฟังต่อนะ
เมื่อขุดคูเมืองทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกแล้ว ก็จะมีแนวป้องกันครบสี่ด้าน
อืม
การการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์และพระบรมมหาราชวัง เป็นการสืบทอดประเพณี วัฒนธรรม และศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาติที่เคยปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา พระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นศูนย์กลางของเมืองได้ถ่ายทอดแบบแปลนจากกรุงศรีอยุธยามาสร้างเป็นส่วนใหญ่
อืม ใครเคยไปมั่งตรงสนามหลวงอ่ะ
ภายหลังการสมโภชพระนคร
แก้ว
ทรงโปรดเกล้าให้ขุดคลองคูเมืองรอบกรุงคือ คลองบางลำพูด้านทิศเหนือ
อืม
และคลององอ่างด้านทิศใต้ เพื่อขยายตัวเมืองออกไปจากเดิมที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงโปรดให้ขุดไว้ มีมีการปกครองเป็นแบบเดียวกับกรุงศรีอยุธยา แต่เพิ่มบทบาทของเสนาบดีกรมพระคลังให้ดูแลหัวเมืองชายทะเลตะวันออก นอกจากนอกจากนี้ ทรงโปรดเกล้าให้ชำระกฎหมายไว้เป็นหลักในการตัดสินคดีความคือ กฎหมายตราสามดวงจ้ะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าทำไมกฎหมายฉบับนี้ถึงได้ชื่อว่ากฎหมายตราสามดวง ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
อ่าเรามาฟังนะครับกฎหมายตราสามดวงคืออะไรนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
กฎหมายตราสามดวงเป็นกฎหมายที่ใช้ในการปกครองบ้านเมืองมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และชำระใหม่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นเอกสารสำคัญที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเมืองการปกครองไทยที่ใช้สืบมาจนถึงรัชกาลที่ห้า สาเหตุที่กฎหมายฉบับนี้ได้ชื่อว่ากฎหมายตราสามดวง ก็เพราะว่าแต่ละฉบับประทับตราสามดวงได้แก่ ตราประจำตำแหน่งเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่คือตราราชสีห์เป็นตราประจำตำแหน่งสมุหนายก
อืม
ตราคชสีห์เป็นตราประจำตำแหน่งสมุหกลาโหม
พระสี
และตราบัวแก้วเป็นตราประจำตำแหน่งเสนาบดีกรมพระคลังครับ
อ่าก็คือก็คือสมุหานายกนะฮะสมุหกลาโหมเนี่ยควบคุมทหารอ่าพวกข้าราชการนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการเก็บภาษีเนาะนะครับ
ส่วนพระราชกรณียกิจในด้านการป้องกันประเทศของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้น เนื่องจากทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการรบจึงเป็นผู้นำในการรบกับพม่าทั้งหมดเจ็ดครั้ง เช่น สงครามเก้าทัพเป็นสงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดระหว่างไทยกับพม่า โดยโจมตีพร้อมกันตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้
อ่ะโอเคนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันไม่พอนะครับฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าคุณทีก็ยังจะไม่ย้ายไปที่เอ่อ โพที่สองนะฮะก็ยังคงอยู่ที่สงครามเก้าทัพโอเคไหม นะยังอยู่ที่คลิปนี้นะครับจะได้เราก็ได้ดูกันว่าเอ๊ะสงครามเก้าทัพเนี่ยประวัติความเป็นมามันมันมันยกทัพมายังไง แล้วทำไมพม่าถึง ยกมาเยอะยกมาเยอะแล้วทำไมถึงแพ้ นะครับฉะนั้นเดี๋ยวข้างหน้าดูก่อนอาจจะเป็นคนที่สองก็ได้ หรืออาจจะดูย้ำย้ำไปที่สงครามเก้าทัพเหมือนเดิมก็ได้นะครับอ่ะถ้าวันนี้นะครับมัน เวลาไม่เหลือแล้วนะครับ เหลือไม่กี่นาทีแล้วอย่างหนึ่งนะมันมีคนกวนอยู่นะนั้นก็ ถ้ามีอะไรก็ใครจะถามไหมทีนี้ก็ลงไลฟ์แล้วนะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเดี๋ยวหลังไมค์นะครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีเดี๋ยวใครจะใครจะมีอะไรก็หลังไมค์ไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่าก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็อย่าไปพื้นที่ที่คนมันเยอะ นะเพราะว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอนเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเดลต้าเยอะนะครับนั้นก็ขอให้พวกเรา ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ระมัดระวังนะครับอย่าลืมถ้ามีการเปิดเรียนก็อย่าลืมตรวจ เอ ที เค กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
คือ